เห็นแต่หัวน้อยหนึ่ง
ได้ไป ไปแห้ง
อยากหยอกมันหะมา หักยามมันโคบ อุ้ย
มันผมว่าโอ้ยอย่ามัน
มามามาเบิ่ง
มึงเนี่ยมันห่องอ่ะเจ้านี่มัน หัวมันทับกับอันนั้น
บ่ได้ทับ
มันห่องอ่ะ
ตดคือบ่จ้าน้อง
อุ้ย ตกใจดิ
เพิ่นอยู่ดอกนะ
หามันบ่ครบเนาะ
ยันเดียนยิงทับกันนะ
เอามือใส่ก็บ่ทรงสิครบดอกแต่ว่าเราย้านมันไว้ก่อนเนาะ มันมีแต่สิหดคอเขา
ดึงได้อีกเลยโอ้ แห้งเด้อเต่า
เบิ่งแต่เล็บมันแหน่บักยาวๆหนึ่ง ใหญ่แฮงอีหลี
พวกไปเบะเอาไปขึ้นเลย พวกไปเบะเอาไปขึ้นเอาบ่
เอ้ย
หือ
โอ้ยย่างก็ย่างเข้าไปหกๆค่ะ คิดว่าสิไปทางใดรอด
ก็หันหน้าไปทางเป็นกว่า
หันไปผู้ใดเนาะเอ็ด
ไปแม่มาไปเอาอยู่เนาะมันเข้าในหาออกบ่ได้เด้ค่ะ
เดี๋ยวมันยางดอก
ย่างเลยค่ะเด้
เยอะเยอะ
เดินไป
เพิ่นสิไปฮอดใจจะนำมันก็เวะอ๋อ
นอน ไปฮอดหั้นไปนอน บ่ว่าพักผ่อน <laughs> เดินทางส่ำนี้ก็พักผ่อนบ่ได้สิฮอดเส้นชัย มันนอนแล้วไปเอาแม
ยังอยู่ได้เฮ็ดตีน
เคยเห็นบอกกระปูแลน กระปูกบตายหั่นน่ะ เคยเห็นเธอหนึ่งว้าคักแต่เจ้าวะ
มันแล่นอยู่เดะกะปูมันก็แล่นไวหั้นนะ
บ่มันกบตายหันกลัวแนวอื่นเด้อเห็นแล้ว
ไปอีกแล้วเด้
กระปูกบตาย
มันเล่นเฮานี่มันยังกล้ามโลดมี10ตีนนะฮะ มันสิญาตินำเหรอมนุษย์มีสองตีนเธอ
ยึงใช่บ่
มี 10 ตีน
มานำแม่
ยังโซเลย
รีบ
เออทีนึงดู
เออนะเอออีตัง เดี๋ยวยังกับอีตัง
ตักดุโป้
นะผัดหยุด เป็นหยังจั่งไปน้อยหนึ่งแล้วหยุด น้อยหนึ่งแล้วหยุด ใหญ่ตุ้ยแฮงอีหลีเนาะ
นักเติบ
เราย้านฮอด10โลพู้นแม่เอ้ย
เรื่องนะนักบ่จับเลย
หนัก ให้อุ้มเมือบ้านนี่บ่ฮอด
อืม
เออ มันก็เงยหัวเบิ่งหั้นน่ะ เดี๋ยวไปอีก
มาแหลกซื้อมาโอ้ยยังไม่เลี้ยงวะ
ย่างต่อ
คอยไปโหลดนะ
ใหญ่แฮงอะเลย
ไม่เคยเห็นเต่าแบบนี้เนาะ
มันอืดน้ำลายบ่คอมันเฟิงแวบเฟิงแวบ มันไปไวใดอย่าไปเว้าแม่ว่าซ่าคือเต่า
ไวเนาะ
ไว
โยกมันบักใหญ่
ให้เมื่อนะเฮาก็ฮอดอันนี้ค่ะ โอ้ยเออ แบบ มา เฮาเบิ่งหัวมันเวลามันเอาหัวมันหดเข้าอ่องมันหั้นนะบัดมันเอาหัวโผล่ออกมาเบิ่งคักๆนี่จะคือหัวงูได้เบิ่งบ่อันนะฮะ มาสังเกตเบิ่งมันจะคือหัวงูนี่แหละ
เออ
คันบ่เห็นอ่องว่าเป็นเต่าเป็นหยังหั้นนะ แล้วเห็นแต่หัวมันฮะเนาะ คันงูก็จักสิแม่นงูชนิดใดบ่หานกินดอกเบิ่งแต่หนังก็เป็นตาย้าน
ทางได้หัวหน้าพระวอนอันนี้วะ
เด็ดได้
โอ้ยมาหาฮักไม้ เราว่าอยู่หัวหน้าเราอะ ทางดงวิกโตบ้านกับตั้นทางไหน
ผู้เล็กขึ้นไปเถอะผู้เล็กลงดิบนะ
ผู้
ผู้ไต
หัวมัน
ผู้เล็กขึ้น
ขึ้นตัวนี้แล้ววะ
ผู้เล็กก็ข่าวพักกระตูเบื้องเนื้อผู้
ย่างอีกนะแม่
ท่านว่าจะขึ้นลง
มานี่มานี่
อันรถจักรฮอตเลยบ่
อืม
จับมัน สิโยมเอาไปคุณมันสิไปวิทย์เลย อ้าวลิฟต์บ่แหละ
นี่ก็ตีดึงไว้อีก
มันห้องได้
แก่ไป
หนักเลย
เจ้าจะไปในรอดไหม <laughs> ใหญ่เนาะ
ซ้ำกันกับขอนอันนี้
ป้าให้หัวมันจุดูมันก็สิถอยหลังเป็นติ
ก็สิทรมานกันโพ
เพราะมันก็มีเกียร์ถอยอยู่
เออคันสิเบิ่งเด้อ ขึ้นไปนั่งเบิ่งอยู่พุ่นอุ้ยพี่น้อยอันครบนี่เห็นอะไร
เห็นแต่มันยางขึ้น
เพิ่นอยากฮู้ว่าคันหัวออกมาตำไม้แล้วสิเฮ็ดแนวใดสิถอยหลังบ่หรือสิไปต่อ
มันก็สิถอยหลังอยู่มันเนาะเต่า
ตีนเต่าตกสลามแล้ว
ขับอยู่ในน้ำมันอาจสิไวเนาะอี
คือสิแม่นแม่ใหญ่สุดเลยอันนี้เนาะ
กลัวบ่ต่ำเลย10 ปีอีกเอ้ยคำบ่กว่าเลย
เย็นกว่า
เบิ่งชงมัน
แบบ
ว่าอายุเยอะได้ต่อเต่า
ใหญ่อีพ่ออีแม่มันไม่แน่ในลอก มันจะลอกคราบเลย
มันเย็นแล้ว